ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อว่าทำไมเขาถึง เงียบหายไปนะคะทำไมเขาถึงแบบ เหมือนแบบว่า ไม่ติดต่อมาหรืออาจจะแบบห่างหายจากเราไปแปลกๆอะไรแบบนี้นะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจไปดวงของตัวเอง ส่วนสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวอยากปรึกษานะคะ ก็จะมีทั้งแบบโทรคุย แบบพิมพ์ถามแล้วก็แบบ อัดคลิปวิดีโอแบบ YouTube ก็มีนะคะ ส่วนตัวช่องของมามี่หรือว่าการ consult ของบาร์บี้เนี่ยจะถนัดหรือว่าจะเน้นในเรื่องของรักสามเศร้า หรือว่าเรื่องของแฟนเก่าเป็นพิเศษนะคะบี้จะชำนาญในด้านนี้เนาะสำหรับคนที่มาปรึกษานะคะ และใครที่สนใจคลาสเรียนตอนนี้เนี่ยคลาส 21 วันลืมแฟนเก่าที่ยืดระยะเวลามาเนี่ยเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะลงได้ ตอนนี้เรากำลังทำขบวนการแบบเข้มข้นมากๆนะคะสำหรับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ มีภาวะซึมเศร้าเวลาไปส่องแฟนเก่าก็รู้สึกเจ็บปวด หรือว่าเจอแต่ความรักแย่ๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รักตัวเองเลย เรารู้สึก down กับความรักเราเป็นคนกลัวความรักอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นการ detox of love นะคะ สามารถที่จะเข้ามาในคลาสนี้ได้ ราคาพิเศษก็รีบๆลงนะคะ นี่ใกล้จะสอนเสร็จแล้ว สอนเสร็จก็คือเปลี่ยนราคาทันทีเลย เป็นราคาเต็มทันทีนะคะสำหรับคนที่สนใจคลาสไพ่ Romantic Angel ตอนนี้ก็กำลังสอนอยู่นะคะ สอนเสร็จก็เปลี่ยนราคาทันที ส่วนคลาสเดือนมีนาคม คือคลาสยาเสน่ห์รักกูหลงกูคลาสที่ทำให้คนรักเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่ากลับมา หรือจะเป็น แฟนปัจจุบันก็ได้นะคะ ที่แบบกำลังแบบ จะนอกใจแล้วหรือว่าแบบดูไม่รักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราไปชอบใครเราสามารถที่จะทำให้เขาชอบเราได้ด้วยหลักการจิตวิทยาสื่อสารยังไง มีวิธียังไงที่ทำให้เขาชอบเรานะคะ คนที่โสดแล้วอยากมีแฟนอย่างเงี้ยก็สามารถเอาคลาสนี้ไปใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ไพ่พระพิฆเนศเนาะ สิ่งที่พูดไปทั้งหมดนะคะ จากราคาปกติ 6,900 บวกๆนะคะ เหลือราคาไม่ถึงพันแต่เดี๋ยวบาร์บี้จะปิดคลาสแล้วนะคะ รีบๆมาเลยโดยเฉพาะ 2 คลาสแรกนะ คลาส 21 วันนะบอกเลยคลาสลืมแฟนเก่าอ่ะ ทุกคนต้องมาเพราะว่าจริงๆ โดยปกติคือพื้นฐานบาร์บี้จะแนะนำให้ทุกคนอะลงคลาสนี้ก่อนที่จะไปเรียนอย่างอื่นเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย release หรือว่าปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับคำถามที่ว่า เขาทำไมถึงเงียบไป ส่วนไพ่ยิปซีบาร์บี้ก็สอนอยู่นะคะ แต่ว่าสอนอยู่ราคาปกติเนาะ เพราะว่าถ้าใครแบบอยากลงคลาสไหนอะบาร์บี้แนะนำว่าให้ลงช่วงที่บาร์บี้พูดว่าราคาพิเศษนะคะ จะได้ราคาพิเศษจริงๆ ราคาพิเศษแบบชนิดที่ว่า แจกฟรีดีกว่ามั้งอะไรเงี้ย ทำไมเขาถึงเงียบหายไปคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย อยู่ดีๆก็หายไปหรือเปล่า อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม คันจมูก สามดาบ The Lovers ทำไมเขาถึงหายไป มีปัญหา ขึ้นมาว่า เหมือนเขามีตัวเลือกอื่นอะ เหมือนตอนนี้เขา เจอคนที่ใช่ หรือว่า มี ตัวเลือกใหม่เข้ามาหาเขาอะค่ะ เหมือนความโฟกัสของเขาหรือว่า concentrate ของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรา เป็นรักสามเศร้า ถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงอยู่เป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้ว มีเกณฑ์มากและสูงมากๆว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี พิธีนะคะ พิธีการแต่งงานหรือว่าอาจจะมีในข่าวดีเข้ามานะคะ มีลูกแต่งงานหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ ดูเหมือนเขาขึ้นมาว่าแบบว่าเขาเหมือนเขาเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นอีกช้อยส์หนึ่งสำหรับตัวเขาเหมือนเขากำลังตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ๆของเขาปัจจุบันที่เขาแบบอาจจะหลงลืมคุณไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในเหตุผลที่เขาพูด เขาก็จะพูดในเชิงแบบ เขายุ่งงานอยู่นะอะไรเงี้ย เขาแบบมีภารกิจเยอะมากๆเลยแบบ ตอนนี้แบบอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้แบบกำลังสันโดษอยู่ คือเหมือนเขาก็จะใช้ในเรื่องของหน้าที่การงาน ว่าเรายุ่งเราไม่ว่างเราไม่สะดวก หรือในเรื่องของ ความยุ่งในชีวิตเนี่ย เข้ามาเป็นข้ออ้างหรือเข้ามาเป็นสิ่งที่บอกเราเหมือนแบบตอนเนี้ยชีวิตของคนที่คุณถามถึงอยู่อ่ะ เหมือนแบบชีวิตของเขามันมีโอกาสเข้ามาทำให้เขาอ่ะ ได้ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มีความสุขหรือว่าได้ enjoy moment นั้นอยู่ตรงนั้นของเขาอยู่อะค่ะ ประมาณนี้เลย เหมือนเขาแบบกำลังแบบ enjoy moment กำลัง enjoy กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะ โดยอาจจะแบบหลงลืมในตัวของคุณไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้ว ยังไงต่อแล้วเขาจะทักมาไหมหรือว่าจะหายไป อุ๊ย Oh my god ไพ่ตก แล้วเขาจะทักมาไหมหรือว่าเขาจะแบบหายไปเลย เขาก็จะกลับมาคิดถึงคุณนะคะ คือหลังจากที่เขาแบบ เหมือนแบบว่าไปสนุกอะเมื่อลมเหมือน คือ บาร์บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาไป enjoy กับอะไรใหม่ๆชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ของเขา เขาก็จะมีความแบบเห่ออะ เหมือนคนที่ สนุกหรือหลงระเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ มีความรู้สึกว่าพอเขาสนุกแล้วเหนื่อยแล้วเขาก็จะกลับมานึกถึงคุณ เหมือนอารมณ์แบบถ้าบี้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือนอารมณ์ ลูกหนีออกจากบ้านหรือลูก ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปสนุกหรือผัวไปมีเมียน้อยหรืออะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นอารมณ์แบบ เหมือนเราเขาจะมีความแบบหลงลืมเราไปพักหนึ่งอะแต่พอแบบเหมือนเขาไปมีสตินึกคิดขึ้นได้หรืออะไรก็ตามแต่เขาก็จะกลับมามีสติแล้วก็กลับมานึกถึงเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือในอารมณ์ที่แบบ เขาคงแบบร่าเริงเขาคงสนุกสนานกับ part ของเขาแต่พอไปไปมาๆเนี่ยเขากลับเหมือนแบบระลึกขึ้นได้ว่าแบบต้องกลับบ้านนะอ่ะเราอาจจะเหมือนแบบ safe zone ของเขาที่เป็นเหมือนบ้านของเขาที่เขาจะแบบกลับมาหาเมื่อไหร่ก็ได้เขาก็เลยแบบว่า อารมณ์แบบถ้าจะเรียกแบบหยาบๆเลยก็อาจจะของตายก็ได้อยู่นะ <laughs> คือเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะทักมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะคุยกับเราเมื่อไหร่ก็ได้เราก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับเขาเสมอหรือว่าอยู่เคียงข้างเขาเสมอขอให้ตอนเนี้ยเขาไปหลงระเริงสนุกของเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะคะคือกำลัง enjoy กับชีวิตที่มีอยู่กับปัจจุบันหรือกำลังเห่อของใหม่อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาเนอะที่มีต่อคุณอะเป็นยังไงบ้าง คือแบบอะไรอ่ะฉันไม่ใช่เซเว่นนะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เอาบาร์บี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าช่องนี้ต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่ช่องดูดวงนะคะจะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองจิตวิทยาแล้วก็ทุกๆอย่างในทุกๆด้านเลยนะคะนี้บอกไว้เลยนะคะว่า บี้ตันมากบี้รู้สึก กลันกับการดูไพ่ยิปซีอย่างเดียวมันรู้สึกว่า มันไม่ได้แบบดึงศักยภาพของตัวเองมันก็แค่นั่งอ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นช่องที่สำหรับคนที่เป็นหลากหลายนะคะอันนี้บอกไว้ตั้งนานแล้วเนาะถ้ามีเวลาเนาะ <laughs> ขนาดดวงยังลงไม่ครบเลยเนี่ย คือเขารู้สึกยังไงกับคุณบาร์บี้รู้สึกว่าคุณและเขาอะ ไม่ได้อยู่ในสถานะความสัมพันธ์อะไรกันเลยหมายถึง ไม่ได้ มี status ไม่ได้มี commitment กัน แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ขาดนะคะประมาณนี้เลยความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนมามาไปไปอ่ะเหมือนแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ใกล้ชิดกันอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้หายจากกันไปไหนนะคะก็ยังคงแบบ เหมือนแบบคุยกันก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กันและกันอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบได้อยู่ด้วยกันอะไรขนาดนั้นก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะบอกไม่ได้ว่าเราอยู่ในสถานะอะไรกันแต่ว่ารู้ว่ามันขาดกันไม่ได้พอเหมือนเขาหายไปสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณอะไรแบบเนี้ย บี้รู้สึกว่าคุณน่าจะเหมือนแบบเป็น safe zone ของเขาเป็นคนที่เขารู้สึกปลอดภัยว่าแบบหันมาเมื่อไหร่ก็เจออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยบี้ว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดไงว่าแบบว่าเอ้ยเราเป็นของตายหรือเปล่าที่แบบไม่ว่าเขาจะหันมาเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเจอเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู relationship กันเดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไง แต่บี้ว่าเขาก็จะกลับมานะคะ ถ้าคุณยังไม่ถ้าอันนี้ตามหลักจิตวิทยาด้วยเนาะมาบี้ไม่ได้ดูแค่ดวงอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปว่าเขาอะถ้าคุณไม่ได้ไปด่าเขาอะถ้าคุณไม่ได้ไป judge เขาคือถ้าคุณเป็นเหมือนบ้านที่ปลอดภัยคุณเหมือน safe zone ที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยทุกครั้งที่ได้มาอยู่กับคุณน่ะเขาก็จะกลับมาหาคุณเรื่อยๆนะคะคนคนนี้ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นที่ที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เหมือนแบบว่าเขาเหนื่อยๆจากโลกภายนอกเขาเหนื่อยๆจากคนข้างนอกหรือเหนื่อยปัญหาจากชีวิตจริงของเขาพอเขาไม่ได้เจอคุณเขาก็รู้สึกเหมือนแบบได้ชาร์จแบตอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคุณกำลังดีลอยู่กับคนที่มีเจ้าของแล้วอะมาบี้รู้สึกว่าถ้าให้เขาเลือก เขาก็น่าจะยังก็จะเลือกคนของเขาอะ ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานะที่ เป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าๆหรือเป็นรักสามเศร้าเป็นคนที่เป็นบุคคลที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเผื่อใจเอาไว้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่รู้สึกว่าเหมือนแบบเขาก็มีวิธีการมีคำพูดที่ดีนะในการที่เขาจะโน้มน้าวให้เราอะยังอยู่กับเขาอยู่อย่างนี้แต่ถามว่าเขาเลือกที่จะแบบทำอะไรในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยให้มันชัดเจนให้มันถูกต้อง ให้มันเป็นครอบเป็นครัวหรือเป็นแบบ จริงเป็นจังเนี่ยเขาทำไหมเนี่ยบาร์บี้ก็ยังมองว่าเขาไม่ทำนะคะเขาก็ยังคงมีความแบบ สนุกหลงระเริงมีความ เหมือนแบบว่าเก็บเอาเราเอาไว้อะเป็นหมากสำรองอยู่ดีอะเขาก็ยังคงแบบ จะคิดว่าจะทำยังไงกับเราก็ได้อันเนี้ยบางทีสิ่งนี้เราอาจจะต้องแบบถ้าพูดตรงๆคือต้องดัดสันดานเขาหน่อยเนาะแบบดัดนิสัยเขานิดนึงให้เขาแบบเข็ดให้เขารู้ว่า เรากับเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไรกับเราก็ได้นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายเนาะว่าสถานการณ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อระหว่างเรื่องราวคุณกับเขานะคะ คุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อไปคะ คือเหมือนแบบว่า บี้ว่า เราอาจจะแบบทำตัวเหมือนแบบของตายมากเกินไปอะซึ่งเขาก็รู้ว่าคือการที่คุณยอมรับในสถานะนี้ที่จะอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้ตัวเขาอะไม่ได้คิดที่จะ active หรือว่าคิดจะทำอะไรเพื่อคุณเพื่อให้สถานะของคุณอะขยับลงไปขยับขึ้นไปนะคะกับตัวเขา คือเขายังคงมีความแบบเล่นๆอยู่อะกับตัวคุณนะบาร์บี้รู้สึกว่าเขายังไม่แบบชัดเจนหรือว่าไม่จริงไม่จังกับตัวคุณ เขายังคงเหมือนแบบว่าเก็บคุณเอาไว้เป็น High Princess เป็นตัวสำรองเป็น choice ที่เขาอาจจะมีความกลัวว่าวันหนึ่งเขาจะไม่เหลือใครเขาก็เลยแบบเหลือคุณเอาไว้อันนี้บี้เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าถามว่า พลังงานไพ่อะมันจะตรงกับทุกคนไหมอันเนี้ยมันก็ต้องดูพลังงานจิตของเราสองคนด้วยว่าดู story ดูสิ่งที่บาร์บี้เล่ามาเนาะบางคนก็น่าจะรู้แบบ story ของตัวเองอยู่แล้วว่าเนี่ยมันตรงมันใช่นะคะแต่กับบางคนก็คือแบบ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเป็นพลังงานรวมแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ก็คือถ้าคุณมาเช็คส่วนตัวมันก็จะชัดเจนว่าอันนี้เป็นของคุณเลยบางคนเนี่ยดูในคลิปวิดีโอกลับไปดูของจริงก็ไม่เหมือนกันก็มีนะดังนั้นเนี่ยก็อย่าซีเรียสหรืออย่าคิดมากแต่ว่าบาร์บี้ก็เตือนเอาไว้เลยนะว่า ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะอันนี้เมื่อกี้แบบบาร์บี้ก่อนที่บาร์บี้จะขึ้นคลิปอะคือบาร์บี้อะสอนจิตวิทยาด้วยเนาะบาร์บี้ก็ไปสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคลาส21วันลืมแฟนเก่าด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็คือแบบจะต้องช่วยนักเรียนให้เขาแบบออกมาจาก เขาเรียกว่าอะไรวังวนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มันมีคำพูดที่บาร์บี้ก็คิดเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเราอ่ะ มันคุณลองจินตนาการเล่นๆนะ มันไม่มีใครหรอกที่แบบจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่มีความสุขหรือว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะทนอะไรได้ขนาดนั้นน่ะถามว่ามันมีไหมมันมี แต่มันส่วนน้อยคือมันมีหลายๆครอบครัวหลายๆบางคนที่ เขาต้องทนอยู่กับครอบครัวของเขาเพราะว่าเขามีลูกด้วยกันอะไรเงี้ยคืออาจจะแบบว่ากลัวว่าลูกจะกำพร้าหรือกลัวว่าลูกจะไม่มีใครหรืออาจจะมีเหตุผลจำเป็นอะไรบางอย่างเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเงี้ยให้ทำร่วมกันที่ทำให้เขากับครอบครัวของเขาเนี่ยหย่ากันไม่ได้แต่มันก็จะมีอีกหลายคนซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่เลยที่บี้เชื่อมั่นว่าถ้าคนเรามันจะเลิกกันอ่ะมันจะมีวิธีการที่จัดการกันลงตัวนะคะมันจะมีวิธีการที่จะหย่ากันโดยที่ ตกลงกันให้ชัดเจนว่าเราจะแบ่งสมบัติกันยังไงหรือลูกเราจะเลี้ยงดูกันยังไงหลายคู่มากนะคะ ดังนั้นเนี่ยบาร์บี้ก็อยากจะฝากกับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนไว้ให้คิดนิดนึงว่า บางครั้งความชัดเจนมันก็คือความไม่ชัดเจนอยู่แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากที่จะยอมรับความจริงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางครั้ง เราอาจจะเชื่อในคำพูดของเขาเรายึดมั่นตรงนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคำพูดใครๆก็พูดได้แต่การกระทำมันย้อนแย้งหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดอย่างเงี้ยคือหลายคนนะคะอย่างเช่นลูกดวงที่หรือว่าคนที่มารับคำปรึกษาเนาะ มักจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าอยู่แล้วเพราะช่องเราอะเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมก็จะมีอารมณ์แบบประมาณว่าโดนหลอกมาหรือว่าเนี่ยเขาหย่ากับภรรยาไม่ได้เพราะว่าเขามีลูกด้วยกันนั่นนี่นู่นเขาจะมีข้ออ้างสารพัดนั่นนี่นู่น เพื่อที่จะดึงคุณเอาไว้แล้วก็มีอีกคนนึงไปด้วยในระยะเวลาเดียวกันเพื่อที่จะบีบให้คุณนะรักเขามากๆจนกระทั่งยอมรับในสถานะหรือ status นี้ การที่คุณยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยจริงๆมันแล้วแต่ตัวคุณนะคะว่าตัวคุณน่ะ จะรับได้แค่ไหนอย่างเงี้ยบางทีนักเรียนในคลาส21วันของบี้อะมาถามบี้ว่า บาร์บี้คะถ้าเราจะเคารพตัวเองเนี่ยทำยังไงเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยว่าการเคารพตัวเองคืออะไร คือจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เหมือนกันแต่ถ้าเราเอาเขาเป็นที่ตั้งเขาก็ต้องการที่จะบีบเราให้ที่เราอยู่ในสถานะนี้ถ้า story ของตัวคุณตรงกับคลิปที่บาร์บี้กำลังพูดอยู่นั่นหมายความว่าเขา พยายามพูดหรือ persuade พยายามแบบโน้มน้าวเราให้อยู่ในสถานะนี้โดยที่เขาไม่ได้พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนหรือพิสูจน์ว่าเรามีคุณค่ามากพอค่ะมันไม่มีใครหรอกที่ คือพี่รู้สึกว่ามนุษย์อะมันเป็นสัตว์ที่เห็นแก่ตัวแล้วก็อยากได้ความสุขของตัวเองอะคือเขาอะถ้าเขารักเรามากอะ เขา ก็ต้องอยากอยู่กับเราอะคือมัน make sense มันง่ายๆแค่นี้เองอะความรักอย่าทำให้มันเป็นเรื่องยาก ถ้าเขาไม่ได้อยากอยู่กับเราถ้าเขาไม่เลือกเราถ้าเขามีทั้ง 2-3 คนนั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้รักเรา 100% มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าเราอะจะ จะยอมไหมนะคะ ประมาณนี้เลยฝากไว้ให้คิดเพราะว่าถ้าตัวคุณรักเขาคุณก็ไม่อยากมีใครเหมือนกันคุณก็ซื่อสัตย์กับเขาแต่ตัวเขาเองอะซื่อสัตย์กับคุณไหมนะคะบางคนต้องจมอยู่กับสถานะรักสามเศร้าไปอีกนานแล้วก็โทษเวรกรรมด้วยนะโทษบอกว่าเนี่ยแบบเวรกรรมอะไรของฉันทำไมฉันถึงแบบจะต้องอยู่ในอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คลาส21วันของบี้อ่ะบี้ก็จะมีวิธีพิธีการเกี่ยวกับการแก้เวรกรรมเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรที่พูดยากนะคะแต่บี้ก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนอย่างที่บอกว่าบี้ก็ไม่ได้แค่ดูดวงอย่างเดียวบี้ก็ต้องให้ข้อคิดคนด้วยคุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้องได้อะไรจากเราไปบ้างถูกไหม คือรู้สึกแบบว่า คือนั่นแหละที่เขาเงียบไปแล้วเราต้องมาเป็นฝ่ายรออ่ะคือมันทรมานไงบี้ก็เลยรู้สึกแบบ คนที่ได้พลังงานตรงนี้แล้วมันตรงจริงๆอ่ะก็คือน่าเห็นใจนะ ราศีที่มีเกณฑ์นะคะเกี่ยวกับกองนี้ก็จะมีราศีมีนลัคนามีนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ราศีธนูลัคนาธนูนะคะแล้วก็ราศีกันลัคนากันค่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ วันนี้ขออนุญาตไม่มี Romantic Angel เพราะว่าเดี๋ยวว่าบี้จะสอนนักเรียนนะคะเดี๋ยวขอดูไพ่ข้อความนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกอะไรกับเขา ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ใจเย็นๆฉันเป็นของเธอเสมอคุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะอาจจะไม่ได้แบบดูดวง 100% นะคะช่องนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรายการไปเรื่อยๆบอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนช็อกนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะใครที่อยากเรียนคลาสไหนอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แนะนำเลยนะก็รีบๆเข้ามาเรียนโดยเฉพาะช่วงเวลาราคาพิเศษนะคะส่วนใครที่อยากมีสัมมาอาชีพก็มาเรียนไพ่ยิปซีกับบาร์บี้ได้นะคะ โอเคอุ๊ยอย่าลืม pendulum นี่นะ น้องแองเจิลนะคะ มาเดี๋ยวบาร์บี้จะแขว่งเนาะ ใช่ไม่ใช่นะคะใครที่สนใจอยากดูเป็นก็ สั่งกับบาร์บี้ได้นะคะเดี๋ยวจะสอนให้ว่าต้องทำยังไงอันนี้คือต้องใช้พลังงานจิต อย่างแรงกล้านะคะในการที่จะทำให้ pendulum ดิ่งด้วยตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวบาร์บี้ถามว่าอะไรดีนะ ใครจะถามอะไรก็ถามนะคะเดี๋ยวคิดคำถามก่อน โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขอให้หมุนถ้าเกิดใช่ขอให้ขยับหน้าหลังค่ะ ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุนถ้าใช่ขยับหน้าหลังค่ะตั้งคำถามเลยนะทุกคน ถ้าใช่ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุนถ้าใช่ขอให้ขยับหน้าหลังค่ะ ขยับปะ ช่วยกันดูนะ ถ้าใช่ขอให้ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุนถ้าใช่ขอให้ขยับหน้าหลังค่ะ พี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ขยับหน้าหลังอะ ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุนค่ะ ถ้าใช่ขยับหน้าหลังค่ะ เห็นไหมว่านางต้องใช้พลังงานจิตสูงโอเคโอเคงั้นเปลี่ยนถ้าไม่ใช่ขยับซ้ายขวาถ้าใช่ขยับหน้าหลัง สงสัยนางจะขี้เกียจหมุน เอ้าแล้วหมุนทำไมก่อน ถ้าไม่ใช่ขอให้หมุนอะกลับมาเหมือนเดิม ซ้ายขวาอีกโอ๊ย ถ้าไม่ใช่ขอขยับซ้ายขวาค่ะ แองเจิลลูก <laughs> โอเคคำตอบนี้นะคะใครที่ตั้งคำถามตอบว่าไม่ใช่นะคะ โอ้โห วันนี้นางพลังงานน้อยหยุดค่ะ สังเกตแบบบางวันคือแบบเหวี่ยงแรงมากใช่ไหมเพราะอันเนี้ยบาร์บี้ใช้พลังงานจิตของบี้เองนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับน้องด้วยบางทีน้องก็อาจจะแบบล้าหรือน้องอาจจะแบบอยากตอบแบบนิดนึงอะไรแบบเนี้ยนะคะใครที่สนใจอยากได้เพนดูลัมแต่อาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้นะเพราะว่าน้องอะอยู่กับบี้มาหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่บี้ดูดวงแรกๆเลยนะก็ถ้าใครอยากเรียนอยากดูเป็นอยากไว้ถามก็บอกบี้ได้นะคะคำตอบก็คือไม่นะคะโอเคและส่วนคลิปนี้บี้ขออนุญาตไม่อธิษฐานดีกว่าเพราะมันค่อนข้างออก negative นะคะหรือจะอธิษฐานก็ได้งั้นอธิษฐานกับอาจารย์มาว่าขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ทางที่ดีอย่าให้กองนี้เป็นของเราดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่บาร์บี้อธิษฐานเมื่อกี้กับน้องเพนดูลัมคำถามของบาร์บี้คือกองนี้ใช่ของบาร์บี้หรือเปล่าโชคดีมากที่มันไม่ใช่นะคะแต่ไม่รู้ว่าคำถามของคุณคืออะไรนะโอเคนะคะเราไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย